เจอกันสนามบินอีกแล้ว รอบนี้สดใสมาก ร่างกายพร้อมใจพร้อม เราจะไป Vietnam กันค่ะ เราจะไปซ้ำเมืองเดิมที่เราเคยไป แต่รอบก่อนไม่ได้ถ่าย vlog เราจะไปฮอยอัน กับดานังกัน
หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลง
ตอนนี้นะคะเราอยู่สนามบินดานัง เย้ มาถึง Vietnam แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งแก๊ปเพื่อที่จะไปฮอยอัน การผ่านตม.ที่ดานังนะคะ คือสบายมาก ไม่ต้องกรอกใบตม.เลย เดินผ่านเข้าตม.ได้สบายๆเลยจ้ะ รอบนี้นะคะ เราพาน้องๆที่ออฟฟิศมาเที่ยว จะไปไหนใช่จะไปฮอยอัน ว้ายคนมารอรับเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราออกจากสนามบินดานังเพื่อไปฮอยอันโดยแกร็บนะคะ
นั่งแก๊ปไปฮอยอันนะคะ เพราะว่าแก๊ป Vietnam ไว้ใจได้สุดมากกว่าแท็กซี่มากกว่าอะไร ราคามันถูกตั้งแล้วก็ถูกจำกัดไว้แล้วเนาะ ดังนั้นมันก็เลยจะปลอดภัยกว่า และทางแก๊ปที่นี่เขาก็คือลงทะเบียนหมดอยู่แล้ว
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีจะถึงฮอยอันนะคะ พี่แกเขา entertain เรามาก ทั้งเปิดเพลงไทย ทั้ง translate คุยกับเราตลอดทาง
เพลงมันฉ่ำเลย เขาน่ารักมากเลย เมื่อกี้เปิดเพลงตอนนี้สอนภาษา Vietnam แล้ว เด็กๆตั้งใจเรียนไหม ไม่ work สักอย่าง ฮะ นี่ห้องพักเรา คือถูกมากอยู่แถวๆถนนคนเดิน กว้างมาก วิ่งเล่นยังได้เลย อากาศตอนนี้ก็คือร้อนมาก ก็เลยมาหาน้ำกิน ให้ทายว่าน้ำอะไร <laughs> กระป๋อง 27 บาทเอง ถูกมาก ชื่อฮูดาเบีย พี่เจนหน่องต้องการ magnet เอ๊ะ เดินไปเดินมาก็คือมาถึงจุดที่เราจะมาเดินเล่นกันพรุ่งนี้ ค่อนข้างร้อนเลย น่าจะประมาณ 33 ถึง 35 องศา ร้อนจัดๆ ไม่รู้กลับไปจะยุ่ยยี่หรือเปล่า คาเฟ่ดังเลย มีที่นั่งนิดหน่อยส่วนมากเขาจะซื้อกลับไปกินนะคะ สภาพน้อง ชุดสวยนะเราอะ ร้อนที่เป่งเลย
Wet look
น้ำไปไหนคะ เตยไปไหนคะ
ไปไหนอะโรงแรมเหรอ
อ้าว เรารีบกลับมาโรงแรมกันก่อนนะคะ เพราะว่ารถเขามารอแล้วตรงเวลามาก คือนัดไว้บ่าย 3ก็คือมาบ่าย 3เลยเป็นเราที่ late เอง อ๋อ ลืมบอกเรากำลังจะไปล่องเรือกระด้ง ไม่เคยทำเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปทำกัน เฟิร์นอะ book รถอะมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแหละเขาก็มาตรงเวลามากเลยนะนัดไว้บ่าย 3คือเขาก็มาถึงบ่าย 3เป๊ะเวอร์ ซึ่งเขาสามารถรอเรา late ได้แค่ 15 นาที เหนื่อยจัด ทุกคนอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ ฮะ เตยอุณหภูมิเท่าไหร่ เต็มร้อยเลยเหรอ โอเค อะไรมันจะร้อนขนาดนั้นนะ
มันเท่ากันหมด
มีผู้ร่วมจอย ลุงโป้งเล่าเรื่องผีด้วย เราถึงท่าเรือกระด้งแล้วแล้วก็คือหิวมาก เมื่อกี้คือให้น้อง แวะซื้อบั๋นหมี่ได้มากับคนละชิ้นนะฮะ โอเค โจ๊ะไม่โจ๊ะลองดู ความได้นะคะพี่ ไปแล้ว พอมเมอร์ ตอนนี้เวลาบ่าย 3นะคะ คือแดดแรงมาก น่าจะเกือบ 40 องศา แล้วเราก็คือ
แต่หมวกนี่เย็นนะเนี่ย
มาพายเรือกันเด้อ มาเรือกระด้ง ฮัลโหล ว้าว
ชนกันละ
คือเฟิร์นอะ enjoy นะ ไม่รู้คนอื่น enjoy ไหม
เฟิร์นจองแพ็กเกจนั่งเรือตะกร้า พร้อมรถรับส่งโรงแรม จะตกคนละ 100,000 ดองค่ะ ประมาณ100กว่าบาทเอง
ฝีพาย
ฝีพาย ช่วยป่า yes
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไป ไปไปไปว้าว บายชื่อแม่น้ำอะไรนะพี่เจต หมีริเวอร์ ถ้ามาตอนเย็นน่าจะชิลจัดเลย ชน โอ้โหนี่มันชุมชนอะไรครับเนี่ย คนเยอะมากเลย ซาลังเง่ ว้าว เอา go
ทำอะไรนี่
ให้อาหารปูค่ะ นี่ไง
เห็นไหมนี่ เฮ้ยมานี่
เต้ย ไก่
เขาหนีบเข้าไปนะ
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย สุดปัง ยอดฝีมือ มา entertain ลุงปะน่ะ
โอเค bye
bye bye
จมน้ำตาย
ปู bye bye ที่พักเรามีจักรยานให้ยืมฟรีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปซื้อของก่อน ขี่จักรยานเล่นตอนเย็นด้วย ติดไฟแดง เวียดนามขับขวาค่ะ
ระวังคนเลี้ยวขวา
โอเค พี่เจมีดวงกับจักรยานนะ นอกจากเจ็บตูดแล้วก็โซ่หลุด ระหว่างรอเพื่อนๆ
แวะหาอะไรดื่มสักหน่อย
หิวด้วยนะโอ้ยเหงื่อแตก ร้อนมาก ถ้าใครมาก็คือหน้าหนาวน่าจะ work กว่า แต่ถ้ายังไงก็ได้อยากได้ตั๋วถูก เพราะว่ามันหน้าร้อนก็โอเคแหละ
น้องแล้วน้ำแข็งที่นั่นเป็นอย่างนี้ปะ
ใช่ แต่ยาวกว่านี้นิดนึง แต่ทรงนี้แหละพี่ชอบ
street food ปะ
street food
แต่มันมีความรสชาติ
เบียร์ฮานอย
เราตั้งใจมาฝากท้องมื้อเย็นไว้ที่ฮอยอัน Night Market นะคะ
ทำไม feeling มันเกาหลีจังเลยอ่ะ กับข้าวเรามาแล้ว มาร้านเฝอนะคะ แต่เหมือนเจ้าของกับคนเกาหลี เฝอกุ้ง ก็คืออร่อยอยู่นะ ส่วนมากจะมีแต่คนเกาหลีมากิน ถ้าเป็นเฝอเนื้อก็อาจจะจืดๆหน่อยแต่เฟิร์นสั่งเฝอที่ออกแนว spicy หน่อย อันนี้โอเคเลยชอบชอบมาก ตรงนี้ก็จะมีพวก street food เยอะ
Night Market ของฮอยอันจะมีร้านกินดื่ม มีนั่งเรือไปลอยกระทง แล้วยังมีซอยที่เป็นโคมไฟเวียดนาม เปิดให้ถ่ายรูปคนละ 20,000 ดองอีกด้วยค่ะ
10,000 one river.
Câu hát quan họ bao đời nay vẫn sống, dòng giống tiên dòng thắm lòng tình người Thăng Long.
เอาเธอปากแป๊บ
เยอะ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  สรุปไม่อร่อยจ้ะ
พิซซ่าเวียดนาม ชิ้นละ 30,000 ดอง ลุงเดินมาแจกขนมด้วย
ขนมเวียด
ซื้อลุงแค่ 30,000 ลุงแจกขนมแพงกว่าค่ากินอีกแล้วมั้ง
เริ่มเลยประทับใจอะไรเรา มีกรรไกรมาให้ด้วย เริ่มเลย
เพราะเราน่ารัก
อ่ะแอมเหมาเอ้าว่าเราเอาอีกไหมเอาอีกไหมเรียกเอาอีกไหม
คราวนี้นะคะ รีบมาถ่ายรูปที่คาเฟ่โปรไฟล์เลยไอ้ไฟล์โปร drink แรกของเราในวันนี้ มากินที่ไฟโฟคาเฟ่มันจะเป็นวิวดาดฟ้าอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นยอดตึก เหมือนที่เฟิร์นถ่ายให้ดูเมื่อกี้เจษดาคุณทำอะไรคะเนี่ย
ถ่ายก็แก้วครับ
ถ่ายแก้วไหน แก้วเขาเป็นไง แก้วเป็นจั่งใด เดี๋ยวจะไปหาสตรีทฟู้ดที่เป็นเก้าอี้เตี้ยๆ เล็กๆอ่ะ ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันไป มีร้านหนึ่งเห็นคนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันว่ายังมีคิวไหม นี่เรามาเจอ
ใจดี
อะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะ น่ากินมาก
อันนี้อะไร
ดูป่ะ
200,000
คือแป้งอร่อยมากกับน้ำจิ้มก็อร่อย คือเฟิร์นชิมไปแล้วแหละแล้วก็รู้สึกว้าวมาก มันเป็นแป้งใสๆ แบบนี้
เออ
มีอยู่สองไส้ก็คือไส้กุ้งกับอันเนี้ยไส้อะไรไม่รู้กำลังจะชิม
รสแนวบ๊ะจ่างพี่ว่า
แต่ไม่ เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงอ่ะลองชิมอันนี้ น้ำจิ้มป้าก็อร่อยด้วยนะ
ระวังรถ
อืมอร่อยอ่ะ นี่ได้แล้วเกาเหลา เกาเหลาที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบแห้งก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งไม่มีน้ำสักเอะ ชีวิตคนไทยในฮอยอันนะคะ นั่งกิน ข้าวข้างถนน
คนเวียดนามเขานั่งเก้าอี้สวยๆหมดนะ
แต่เรา
เกิดได้เป็นเจ้าที่อะ
<laughs>
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
มันก็โอเคนะ
เหมือนแบบกินไปร้องไห้ไป
เราเช่ารถตู้ ฮะ ไม่ได้บุ๊กทางโรงแรมอะจองรถตู้กลับ ยัง ทาง
เขาต้องเอาอะไรสักอย่างไป
เอาพัดใครมา ทางโรงแรมจองรถตู้ให้เรานะคะ ตอนแรกเหมือนเขาคิดประมาณ 400,000 กว่าดองไหม ทีนี้เฟิร์นจะไปแวะอังบังบีชด้วย ก็เลย
จอดแวะให้ชั่วโมง
จอดแวะให้ 1 ชั่วโมง แล้วก็ เพิ่มอีก150,000ก็เลยกลายเป็นค่ารถตู้จากฮอยอันไปดานัง แล้วก็แวะอังบังบีชเนี่ย หมดไป 550,000 ดอง ก็ถูกนะ คือนี่นั่งได้ประมาณ 12 คน
เรามาแวะกินอาหารทะเลริมทะเลนะคะ ที่อังบังบีช
นี่
วันนี้เจ้าจะไปอยู่ในท้องข้า
นั่นไงเล็งตัวไว้แล้ว
Lấy đồ xuống lượm giùm em với.
ใส่เป่าเตยนะ
ก็คือราคาพอๆที่ไทยระดับหนึ่ง บางอย่างถูกบางอย่างแพง คนสั่งปลาทอดไปตัวหนึ่งอันนี้ แล้วก็หอยก็ 150,000 ดอง บรรยากาศก็คือติดทะเลอยู่เด้อ วิวหน้าร้านอาหารนะคะ ก็คือมีบีชให้มานอนอาบแดดด้วย คือปังมาก น้ำน่าเล่นมากอะแถวเนี้ย ข้าวเรามาแล้ว มีอะไรบ้าง อันนี้คือ Vietnam original เพราะไปไหนก็มี มันเหมือนซุปมิโซะอะ papaya สลัด
ที่ต้องมี
ปากอร่อยอยู่นะ อ๋อเหรอ เราถึงดานังแล้วนะคะ ก็เข้ามาเช็คอินที่พักก่อนที่พักคือดีมาก คือมีบริการอย่างเยอะ
ก็ถามเนาะ
เธอกินกาแฟเหรอ อันนี้ห้องสำหรับ 3 คนนะคะ คือ ดีมากอยู่ เรามาตรง beach นะคะหมีเค beach คือ feel ดีมากไว้ดีเวอร์หาดหมีเคนะคะ ก็คือไว้ดีอีกแล้ว คือทรายขาวมาก ก็ น้ำทะเลคืออาจจะไม่ใสหรอกแต่ clean เวอร์ อะไรไม่ไป
ไปแตะน้ำทะเลแล้วก็
ไม่แล้วอยู่คุยกับใคร
ไปคุยกับเด็ก Vietnam มาเสร็จแล้วพี่สาวเขามาเขาก็มาคุยด้วยแบบเป็นจอยเวอร์
แถวหาดหมีเคว้มีร้านซีฟู้ดเยอะมาก เฟิร์นเลยสุ่มเลือกมาสักร้านหนึ่งตามพิกัดข้างล่างนี้เลย
เช้าวันนี้นะคะเฟิร์นกำลังจะไปบาน่าฮิล บาน่าฮิลเนี่ยคือหมู่บ้านฝรั่งเศสที่อยู่บนเขาอากาศจะค่อนข้างต่ำกว่าในเมืองนิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อยอะ่ะเมื่อคือวานเปิดดูก็คือ 24 องศาวิธีการเดินทางเนี่ยเฟิร์นจะ นั่งรถบัสเพื่อไปขึ้นกระเช้า แล้วก็ขึ้นไปบนบาน่าฮิลเฟิร์นซื้อแพ็กเกจนี้ผ่านทางกุ๊กนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่รวมรถบัสขึ้นไป แล้วก็รวมค่ากระเช้ากับค่าเข้าไว้แล้ว ตกคนละพันเท่าไหร่อ่ะที่ซื้อพันกว่า1,400 1,500 1,700ประมาณนี้เดี๋ยวขอไปดูอีกที เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ตรงนี้ ปิ้งปิ้ง กำลังเดินไปขึ้นรถบัสที่ฮันอันบีชรีสอร์ท
เดินเร็วกันจังเลยรีบ
ฮันอังรีสอร์ทรถจะจอดข้างหน้าเลย รถบัสก็คือหลายที่นั่งมากเวอร์ เฟิร์นมาขึ้นกระเช้าตรงซันเวิลด์บาน่าฮิลนะฮะเฮ้ยอลังมาก คือดูแบบยุโรปจัดอยู่นะ เราซื้อ voucher มาแล้วนะฮะ เขาก็จะให้ QR code เข้าแบบนี้ เราก็สแกนไปเลยไม่ต้องไปต่อคิว ซื้อตั๋วอีก ก่อนขึ้นก็มีเมนูภาษาไทยให้ด้วยนะฮะ ได้ขึ้นแล้ว โอ้ยคิวไม่เห็นยาวเลยอ่ะเอาจริง จากแผนที่นะคะเขาแบบมีแผนคร่าวๆให้เราด้วย ถ้าเราแบงค์แบงค์อย่างเงี้ยเฟิร์นว่าเฟิร์นก็จะตามแผนเขาเลยเหมือนอยู่ในก้อนเมฆเลยที่นี่สูงประมาณ 1,400 กว่าระดับน้ำทะเล อุ้ยได้กินแล้ว <laughs> หิวอ่ะ เด็กอ้วนหนึ่งอัตรา เวียดนามนี่ขนมปังเขาอร่อยจริงเนาะ แต่ชิมตรงตูดอะ นี่หมอกมาเยอะมากเลย เย้ ตอนนี้อากาศ 25 องศา เฮ้ย Pop Mart ที่นี่คือแบบน่ารัก แล้วใดแล้วเล่าก็คือ จัดไปสองกล่อง เล่น จะไปเล่นรถไฟเหาะแล้ว จะรอดไหมเนี่ย ไหวไหมนะ เดี๋ยวให้ฟังนาลี่ขับ
ตอนเล่นเขาไม่ให้เราพกของเยอะนะคะเฟิร์นก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ
คนเก่งของฉัน พาขับนั่ง
ปล่อยลง
บายบาย อ๋อ พอเราเล่น Alpine Coaster เสร็จแล้วเนี่ย ออกมามันก็จะเป็นแบบ feel สวนสนุกมีของเล่นเต็มไปหมดเลย ของเล่นน่ากลัวก็มี แต่น่ากลัวเกินเฟิร์นก็ไม่สู้ เดี๋ยวเราจะพยายามหาทางไปสะพานมือก่อนว่าไปทางไหน แล้วน่าจะอยู่ตรงกลางของบานาฮิลแล้วแหละ แล้วสะพานมือต้องลงไปอีกนิดนึงซันเวอร์เวียดนามนั่นเอง ไอติมละลายช้ามาก เดิร์ดเวอร์
การไปสะพานมือต้องต่อกระเช้าลงไปอีกนิดนึงนะคะ
เรานั่งมาหนึ่งสถานีนะคะ ก็จะถึง Golden Bridge หรือที่ทุกคนเรียกว่าสะพานมือนั่นเอง แต่คนเยอะอะถ้าใครจะมาก็คือเลือกช่วงเวลามาหน่อยนะ ไม่งั้นก็ตัดสินใจมานอนที่บานาฮิลเลย เพื่อที่ตอนเช้าหรือตอนเย็นเงี้ยเนาะนักท่องเที่ยวเขายังไม่ขึ้นมาก็จะได้มีเวลามาถ่ายรูปเนาะ ขนมอันนี้อร่อยเนาะ
อร่อยโดนัท
เฮ้ยมันเป็นลูกยังไง เป็นลูกกลมๆ
โดนัท Vietnam มันเป็นกลม
เหมือนไข่หงส์แต่แป้งมันนิ่มกว่าเนาะ แล้วมันก็ไส้ครีม เรานั่ง cable car มาสะพานมือถ่ายรูปกันจ้อแจ๊จ้อแจ๊จอแจ แล้วก็เดินมาตรงสวนหางนกยูงที่มาทำพระพุทธรูปสีขาว ตอนนี้ กำลังจะกลับไปรอรถบัสข้างล่างและเหนื่อยอยู่นะ เฮ้ย ไป ทำไม เหนื่อยอ่ะ ตอนลงมันก็สบาย ตอนขึ้นไม่สบาย มาทางไหนกลับทางนั้นจ้า ก็ดีนะ คือระยะทางมันไม่ได้ไกลหรอก มันเดินได้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เหนื่อยอะเพราะว่าไอ้สวนนกยูงเมื่อกี้มันชันแค่นั้นเอง
ได้เวลากลับนะคะ เราก็ลงทาง cable car เหมือนเดิม
ขาลงนะคะก็คือเร็วมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง แล้วก็เขาจัดการคิวดีอยู่นะ เวียดนามอะมาถึงดานังแล้วนี่คือหาดตอนเย็นคือมันโอเคนะ น่าเล่นน่านั่งเลย แต่ว่ามันก็มีจุดที่ คนเยอะบ้าง คนน้อยบ้าง โอ้ feel ดีเกิน
เราเรียกแท็กซี่หน้าหาดหมีเคว้นะคะ เพื่อที่จะไปกินแหนมเนือง จะไปร้านไหนไปดูกัน
และแล้ว ขับมาส่งไม่พอเดินไปส่งอีกต่างหาก เหมือนกัน Thank you ร้านก็เนาะ อยู่ในซอยนี้จ้ะ โอเคเชื่อแล้วว่า street ตอนนี้เราอยู่ร้านแหนมเนืองนะคะ เป็นร้านลับสุดซอย เดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านกับ location ไว้ให้ อันนี้เหมือนเป็นอะไรอ่ะ เป็น
แพนเค้ก
แพนเค้กเวียดนาม แพนเค้กเนื้อวัว มานับไม้ตรงนี้เลย จ้ะ เตรียมดูตรงนี้แหละ
แผ่นแป้งเวียดนาม original นะคะ ก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้เลยไม่ต้องจุ่มน้ำ
อร่อย อร่อยมากเลยแนะนำ
ว้าว
กินแหนมเนืองเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นที่ตลาดซันตามาร์เก็ตนะคะ แถวนี้มีกุ้ง lobster เต็มไปหมดเลย
เป็นตลาดขายซีฟู้ดเฮ้ยขอบอกว่าเมื่อกี้ร้านแหนมเนืองคือ work มาก เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วทุกคนก็มาตามรอยกันได้ แล้วก็คือตอนนี้มาตลาดซองแตแล้ว
อย่างชีกยังฟริกยังบักโหมต้มยำในไทยมาม่ากับบักนะลัตเตอร์นี่สดนะไม่สดไม่เอาเงินนะ
หรอ
อันนี้มีกี่คน
รู้สึกสวยเกินโดนลุมไม่ไหว หนึ่งถาดก็คือ1เซตนะคะ ราคาตามที่เขาแปะป้ายเลย มีตัวใหญ่ยันตัวเล็กเลย
สดมากไม่สดไม่ตุ้มใจพูดกินกับนั่งที่นี่นะสั่ง
อันนี้ได้หอย
อันนี้หอยกุ้ง
ระหว่างต่อราคา
อันนี้แถมหอยกุ้งหอยนางรมหอยเกี๊ยวหอยอันนี้หมดเลยแถม
อ๋อแถมพวกนี้
แถมหมดเลยหมดเลยแถม
มีพัดลมให้ด้วย โต๊ะที่เรานั่ง นี่มาแล้ว เบาๆ
พ่อครัวไปอ่ะ
เบาๆ รอ lobster ก่อนหลายตัว lobster เนี่ยค่ะเซตพวกนี้ก็คือร้านเท่าไหร่นะพี่โป้งร้าน8ร้าน2อ๋อ lobster อยากถ่าย จะแกะแล้วนะก็คือแกะค่อนข้างยาก นี่ขอแวะซื้อขนมครกหน่อย
อุ่น
สบายสบายโอเคสวย
ทางออกของตลาดนะคะ เราจะเจอสะพานมังกรสวยมาก
เฮ้ยนึกว่ามือไลออน ดานังเขาก็มีสิงโตพ่นน้ำนะคะ
พอกลับมาถึงโรงแรมนะคะ เฟิร์นเห็นตรงข้ามโรงแรมมีร้านก๋วยเตี๋ยวน่าทานมาก ก็เลยแวะซื้อแบบ take away มากินที่โรงแรมซะหน่อย
อะไร
ก๋วยเตี๋ยว ก็อิ่มนะ แต่ว่าอยากลองเยอะๆอ่ะเพราะก็รู้สึกคิดถึงอาหารเวียดนาม เดี๋ยวลองชิมดู อร่อยเนาะ จริงแบบก๋วยเตี๋ยวข้างทางนี้อร่อยมากเลยนะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปถ่ายรูปที่บีชแล้วก็ไปคาเฟ่แล้วก็เตรียมตัวกลับไปกรุงเทพ
เนาะ
จ้าเอ๋เช้าวันนี้เราตื่นเช้ามากตอนนี้7 โมงเราอาบน้ำแต่งตัวเก็บของเสร็จแล้วมาชายหาดเพื่อมาถ่ายรูปให้สาวๆกับริมหาดนิดนึงเนี่ยขนาดแบบตอนเช้านะทุกคนคนยังเยอะมากอยู่เลยอ่ะเข้ามาเล่นทะเลแต่เช้าเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าทะเลตอนเช้าเป็นยังไง หาดยามเช้าสงบสงัดสงิม เอาจริงเหมือนแฮฮุนแดมากน่ารักไปหมดเลยโหสมูทตี้ร้านนี้ น้องฟัง lover มาก ก่อนกลับนะคะสักหนึ่งคาเฟ่คาเฟ่ชื่อรีพาย1988ข้างในเป็นงี้คือแบบปังมากแล้วแบบใหญ่พอจะวางกระเป๋าด้วยนะคะ คนเยอะมากจริง จะล้นไหมอ่ะ
ถึงเวลาก็ต้องกลับ เวียดนามสำหรับเฟิร์นเป็นอะไรที่ดีมาก มากี่ครั้งก็สนุก ผู้คนก็สนุก ของกินก็ยิ่งอร่อย รอบหน้าก็ต้องลองไปเมืองอื่นของเวียดนามบ้าง เฟิร์นฝากติดตาม Shareloka ด้วยนะคะ